ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง madoo poochannel ครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการถอดเปลี่ยนลูกล้อประตูบานเลื่อนนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนแบบชนิดแขวนนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆลองตามไปดูด้วยกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองดูสาเหตุก่อนนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรทำไมเราถึงจะต้องไปเปลี่ยนลูกล้อประตูบานเลื่อนนะครับ นี่นะครับ ประตูประตูบานนี้นะครับ ใช้งานมานานแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ พอมันใช้งานไปนานๆแล้ว มันเริ่มจะฝืดนะครับ เวลาเราเปิดมันก็จะมีเสียงดัง แล้วก็มีการฝืดสะดุดสะดุดนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุนะครับที่ผมจะเปลี่ยนลูกล้อประตูนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ ตรงนี้เรามาดูที่ตัวรางก่อน ที่รางด้านในตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นแผ่นสำหรับปิดเพื่อที่จะบังเอาไว้ไม่ให้เห็นตัวตัวล้อกับตัวรางนะครับ เราจะต้องถอดแผ่นนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวแผ่นปิดตรงนี้นะครับ แต่ละบ้านบางทีเขาจะทำมาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูไม้หรือประตูเหล็กนะครับ คือหลักๆครับเราก็ต้องถอดแผ่นตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นเห็นตัวรางนะครับ เพื่อที่เราจะทำงานได้นะครับ อย่างของผมอันนี้นะครับเขาก็จะเจาะยึดเอาไว้ด้วยรีเวทนะครับ ทั้งหมดสามตัว ผมก็จะต้องเจาะเอาตัวรีเวทออกมาก่อนนะครับ ถึงจะถอดตัวตัวแผ่นปิดรางออกมาได้นะครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่ผมเจาะเอาตัวรีเวทออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็สามารถดึงตัวแผ่นที่เขาปิดรางเอาไว้นะครับ ก็ถอดออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ไปดูที่ตัวประตูด้านบนนะครับ ซึ่งเขาจะมีเป็นตัวล้อนะครับ อยู่ในรางที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือจุดที่ว่าประตูแขวนอยู่กับล้อบานเลื่อนนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะปลดตัวตัวพลาสติกสีขาวๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นตัวสำหรับล็อกล็อกสำหรับตัวปรับระดับนะครับ ไม่ให้มันคลายตัวนะครับ ผมจะปลดล็อกตัวพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถยกตัวประตูนะครับ ออกมาถอดเปลี่ยนตัวแขวนได้นะครับ ประตูแต่ละบานมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ เราก็ถอดออกให้หมดทั้งสองตัวเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นการถอดประตูออกจากตัวรางนะครับ วิธีการก็คือเราจับที่ประตูนะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเรานะครับอาจจะมีการช่วยอาจจะมีการเขย่าเขย่าหรือว่ายกยกขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ตัว ตัวแขวนนะครับมันหลุดออกจากตัวล้อรางเลื่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยกตัวประตูออกมาได้ครับ ต่อไปมาดูที่ตัวประตูนะครับที่เรายกออกมาเมื่อกี้นี้ ตรงนี้มันจะมีเป็นตัวสำหรับแขวนนะครับ ผมจะถอดตัวแขวนตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าแทนนะครับ เราก็ถอดออกทั้งหมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยครับ อันนี้ของเก่านะครับตัวล็อกพลาสติกที่เห็นอยู่มันก็หักไปด้วยนะครับ ต่อไปก็มาดูที่ตัวรางนะครับ ตอนนี้เราจะถอดตัวล้อบานเลื่อนของเก่านะครับ ออกมาจากตัวรางนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะดึงลากออกมาได้เลยนะครับ สำหรับลูกล้อนี้นะครับถ้าเผื่อว่ามันมีเป็นตัว stopper นะครับหรือว่ามีเป็นตัวตะปูกั้นอยู่นะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้มันเออมันเปิดมากเกินระยะที่เราต้องการนะครับ อันนั้นถ้ามันมีขวางอยู่เราก็ถอดออกมาก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะลากตัวล้อตัวนี้ออกมาได้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูลูกล้อของใหม่ที่จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์เกี่ยวกับทำประตูบานเลื่อนหน้าต่างต่างๆนะครับ หรือไม่ว่าถ้าเผื่อใครหาซื้อไม่ได้หรือว่าไม่สะดวกนะครับ อย่างของผมอันนี้ผมก็สั่งมาจากใน Shopee นะครับ เผื่อใครสนใจเดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ราคาก็ชุดหนึ่งสองตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ประตูบานหนึ่งก็จะมี สองชุดนะครับสองตัว ทั้งหมดประตูสองบานก็มีอยู่สี่ตัวนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูของใหม่แบบชัดๆนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับลูกล้อสีขาวๆนะครับ จะอยู่ในในรางรางแขวนนะครับ ส่วนตัวที่เห็นเป็นเหล็กอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวเหล็กตัวนี้มันจะเป็นตัวแขวนนะครับ ซึ่งเราจะยึดเอาไว้กับประตูนะครับ แล้วตัวพลาสติกสีขาวๆนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวล็อกนะครับ ที่ผมปลดออกตอนตอนแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเวลาเราปรับระยะของประตูนะครับ ปรับระยะความสูงต่ำของประตูนะครับ ถ้าเราได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวล็อกพลาสติกสีขาวเนี่ยนะครับ เอ่อใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้มันคลายนะครับ นี่นะครับ แบบที่เห็นตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็มาดูที่ตัวประตูจริงเลยนะครับ อันนี้เราก็แยกเอาตัวขาสำหรับแขวนนะครับ ของใหม่ มายึดกับตัวประตูนะครับ อันนี้คือถ้ารูรูสกรูของเดิมนะครับ ถ้าว่ารูมันตรงกันกับกับตัวของใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้รูเดิมได้นะครับ แต่ว่าถ้ารูมันไม่ตรงนะครับ เราก็ต้องเจาะรูใหม่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้ครบหมดทุกตัวนะครับ ที่เราถอดมาเมื่อกี้นี้ ต่อไปก็ไปดูที่ตัวรางนะครับ เราก็จะเอาลูกล้ออันใหม่นะครับ เปลี่ยนใส่เข้าไป ทั้งสองอันเลยนะครับ สำหรับที่ตัวรางนี่นะครับ เอ่อก่อนที่เราจะเอาลูกล้อใส่เข้าไปนะครับ อย่าลืมทำความสะอาดก่อนนะครับ เช็ดพวกคราบฝุ่นคราบสิ่งสกปรกนะครับ ที่มันเอ่อมันตกค้างอยู่ในร่องของลูกล้อนะครับ ทำความสะอาดสักหน่อยก็จะดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปยกตัวประตูมาสวมเข้ากับลูกล้อได้เลยนะครับ ที่ตัวประตูนะครับ ด้านล่างที่พื้นตรงนี้เขาก็จะทำเป็นปีกยื่นออกมานะครับ ปีกตัวนี้ก็เพื่อที่จะบังคับตัวประตูนะครับ เวลาเราเปิดปิด ให้มันเลื่อนเอ่ออยู่ในในร่องของมันนะครับ ไม่ให้มันเผยออกมานะครับ เราจะต้องเอาตัวประตูสวมเข้ากับปีกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วถึงจะเอาตัวขาแขวนด้านบนนะครับ ใส่เข้ากับ ตัวลูกล้อนะครับ ครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ได้เอาตัวประตูนะครับ ใส่เข้าไปกับตัวลูกล้อนะครับ ที่รางเลื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการปรับระดับความสูงต่ำของประตูนะครับ สำหรับลูกล้อบานเลื่อนแขวนนะครับ รุ่นนี้ เขาใช้ประแจแหวนปักตายนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ผมก็จะปรับระดับทั้งสองด้านเลยนะครับ ให้ได้ระดับความสูงตามที่เราต้องการนะครับ พอได้ระดับตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาตัวล็อกนะครับ ตัวที่เป็นพลาสติกสีขาวๆนี่นะครับ เราก็เอาหมุนมานะครับ หมุนมาล็อกเหลี่ยมของตัว ตัวปรับนะครับ เอ่อเพื่อจะล็อกตำแหน่งเอาไว้นะครับ ไม่ให้มันมันคลายตัวนะครับ เวลาเราเลื่อนประตูเปิดปิดนะครับ ก็นี่นะครับ ตามที่เห็นนี้นะครับ ล็อกกลับคืนที่เดิมนะครับ เหมือนตอนแรกเลยนะครับ ครับผมก็จะเปลี่ยนวิธีการเดียวนี้นะครับ กับประตูทั้งสองด้านนะครับ สังเกตได้ว่าหลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประตูก็จะลื่นขึ้นมากเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะเอาแผ่นที่สำหรับปิดตัวตัวรางนะครับ ที่เราได้ถอดออกมาตอนแรกนะครับ ใส่กลับคืนเข้าที่เดิมครับ สำหรับตัวลูกล้อประตูบานเลื่อนแบบแขวนอันนี้นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ บางทีขนาดมันก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ ขนาดตัวล็อก ขนาดตัวปรับนะครับ แล้วก็ขนาดของรางด้วยนะครับ เวลาเราที่จะซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ต้องตรวจสอบขนาดของเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ขนาดของรางเดิมด้วยนะครับ ว่ามีความกว้างขนาดไหนนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการถอดเปลี่ยนลูกล้อประตูบานเลื่อนแบบแขวนแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจบนะครับ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ